โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้เนี่ยที่พี่เนี่ยไม่เช้านู่นเช้านี่นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปรู้จักเกมเกมหนึ่งนะครับก็คือเกม BloodStrike นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นเกมแบบธรรมดานะครับทุกคนผมเนี่ยจะเล่นไปด้วยบวกกับการทดสอบเกม BloodStrike นะครับทุกคนโดยการผมเนี่ยมีมือถืออยู่เครื่องหนึ่งนะครับทุกคนมือถือเครื่องนี้เนี่ยก็คือ Redmi เอ เก้า นะครับทุกคนซึ่งราคาของมันเนี่ยก็ไม่ถึง สามพัน นะครับก็คือโทรศัพท์แบบไม่ได้เป็นสเปคที่สูงอะเป็นสเปคที่แบบเกรดต่ำด้วยซ้ำเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเล่นเกม BloodStrike ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับทุกคนเรามาดูกันว่าเกมเขาเนี่ยจะเล่นได้ในสเปคที่ต่ำหรือเปล่าโอเคปะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะลงไปยิงคนกันเนี่ยผมเนี่ยมี patch อัปเดตใหม่ของเกม BloodStrike มาให้ทุกๆคนดูก่อนนะครับก็คือนี่เลยนะครับตัวละครใหม่ก็คือนาโชนะครับทุกคนความสามารถพิเศษของตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถเสกกำแพงจากไฟนรกเพื่อมาป้องกันการมองเห็นของศัตรูได้นะครับและทำให้ศัตรูเนี่ยถ้าเดินผ่านเข้ามาเนี่ยจะตาบอดไปชั่วขณะนะครับและยังมี passive ของตัวละครนาโชนะครับที่เราเนี่ยยังสามารถตรวจจับศัตรูที่มีเลือดก็คือ เอช พี เนี่ยต่ำที่อยู่ใกล้ๆนะครับโห passive อย่างโกงและเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่นตัวละครนาโชให้ทุกคนดูกันเลยนะครับไปไปลุยกันดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในหน้าล็อบบี้แล้วนะครับตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยก็คือตัวละครนาโชนะครับที่ผมอธิบาย passive ไปนะครับผมไม่ได้กดโซโล่นะครับผมกดมากับทีมนะครับเพราะว่าระดับผมเนี่ย มันต้องหนึ่งต่อสี่นะครับหรือไม่ก็แปดต่อหนึ่งแบบนี้นะครับทุกคนมานี่โอ้โหตัวละครอย่างหล่อเดี๋ยวเราเนี่ยจะโดดตามเพื่อนนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยไม่อยากโดดตามเพื่อนเนี่ยก็สามารถแยกออกได้นะครับกดตรงแยกออกเห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงกันตรงหมู่บ้านแบบใจกลางเมืองเลยแล้วกันเพื่อนเราลงไหนโอเคเพื่อนเราลงกับเราไม่เป็นไรเฮ้ยข้างล่างมีคนหนึ่งคนโอเค เฮ้ยผมได้ปืนแล้วอุ้ย มานี่ดิ มานี่ดิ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 มาเอ้ยไม่ตายได้ไงวะช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ช่วยอยู่เพื่อนโอเคน็อก เฮ้ยตกใจเลยเวน โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ
A few moments later.
โอเคเพื่อนเราฟาร์มพีเก้าสิบหรอไม่เล่นดีกว่า ข้างหน้ามีกล่องโอเคกระสุนไรเฟิล อุ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนหรือเปล่า เพื่อนเราไม่ตายว่ะเพื่อนเรามันก็เก่งโอ้โหกากชิบหายมันตายไปแล้วนี่หว่าใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังก่อนก็คือเราเนี่ยมีสองชีวิตนะครับทุกคนถ้าเราเนี่ยตายแล้วเราเราสามารถรอเกิดและลงมาใหม่ได้นะครับทุกคนถือว่าเกมคิดมาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปเปื่อยหน้าล็อบบี้ด้วยนะครับ
Nice.
เดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ความสามารถพิเศษให้ดูนะครับดูปุ๊บ นี่โอ้โหกำแพงจากไฟนรก
Nice.
มีเสียงยิงกันข้างหน้าอุ้ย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  อุ้ย โหสองตัวปะสองตัว เฮ้ยกูยิงไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวไปผมไปแล้วละแล้วเอ้ยนี่ไง โอ้โหไม่ตายได้ยังไงวะ เนี่ยกูยิงมั่วๆแล้วกันมาวะตายหนึ่งนะครับ อีกตัว อันนี้ไม่ใช่บอทนะเป็นคนนะคนดูแต่แค่มันไม่เห็นผมผมแบบเล่นโหดไงผมมีวิธีแบบเดินแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ตายอีกหนึ่งไอ้กระจอกเหลือจะมีอีกตัวเหมือนจะมีอีกตัว เหมือนจะมีอีกตัวนะครับ ข้างหน้าเอาซ้ายมือ ตายอีกหนึ่งไอ้แค่ชอกแค่ชอบมามากเลยนะมึงเอ้ยมีตัวครบตีเลยผมบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยต้องเล่น โอ้ยไม่ตายสี่ลุมหนึ่งเท่านั้นสี่ลุมหนึ่งเท่านั้นไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนโอ้โหแม่งหนีเลยว่ะไอ้เหี้ยมันเจอผมแล้วมันหนีเลยว่ะคนดู มึงจะวิ่งมาทำไมมึงจะมาตั้งหลักเหรอฮะมึงจะมาตั้งหลักหรอมันแค่ล้มว่ะคนดูผมซ้ำเลยแล้วกันมานี่ดิ อืมมันไม่มีของอะไรเอ้ยไม่มีรถ โอ้ยไม่ใช่รถตกใจนึกว่ารถไอ้เหี้ย แม่งเหมือนรถเลยคนดู โอเคเราได้ปืนโหดมาอยู่เหมือนซ้ายมือจะมีตัวหนึ่งที่วิ่งมานะครับมันน่าจะมาช่วยเพื่อนมันหรือเปล่า ไปไหนมึงยิงกูไม่ตายหรอกเพราะว่ากูเนี่ยเป็นพวกคนเหล็ก โอ้ยเอ้ย ปืนแม่งกระสุนน้อยชิบหายแต่มันก็ทำให้มึงตายได้นะ ผมซ้ำเลยแล้วกัน มีอีกหรือเปล่าไอ้งามไส้เอ้ยข้างหน้า โอเคเอาจริงๆอ่ะไม่ได้มีผลเลยนะครับกับโทรศัพท์ราคาเกือบ สามพัน เนี่ยแต่แค่เราเนี่ยเล่นจอใหญ่มาเว้ยเราเล่น iPhone จอใหญ่มาใช่ไหมแต่มันก็ไม่ค่อยชินนะครับทัศนวิสัยของ iPhone เนี่ยมันดีกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แหลกไม่ได้อะไรนะเล่นได้นะครับถือว่าโหดมากถ้าเกมอุ้ย มึงยิงกูทำไมกูมัวแต่อธิบายอยู่นะฮะกูอธิบายคนดูอยู่นะข้างหน้ามีตัวปะ เหมือนข้างหน้าจะมีตัวหนึ่งนะครับ อุ้ยข้างหลัง ไปไหนล่ะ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  เหลือแค่เกาะ อืมทั้งวงทั้งอะไร ไปไหนล่ะไปไหนล่ะฮะไปไหนตาย เหมือนผมจะตายหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนผมจะตายแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราตายเราก็สามารถโดดลงมาได้อีกนะครับเชี่ยไปแล้วโอ้โหเกือบตายไอ้เหี้ยตกเขาเกือบตายโอ้โห น็อกเลยแฮ่แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเกิดได้อีกหนึ่งชีวิตนะครับ
Nice.
มาแล้วครับทุกคน เราลงมาแล้วเดี๋ยวเราลงขอลงกับเพื่อนเลยแล้วกันมันน่าจะเคลียร์คนให้แล้วแหละนะครับ โอเค ผมไล่เก็บของก่อนลงมาเนี่ยมันมีอุ้ยเดี๋ยวผมได้ที Desert Eagle โอ้โหอยากเล่นอยู่พอดีเลย Desert Eagle เนี่ย ไป เหมือนจะยิงกันข้างหน้านะครับ เหมือนจะยิงกันข้างหน้าแต่ว่าไม่ต้องเก็บแล้วของผมว่าเดี๋ยวเราไปเก็บจากศพดีกว่าเนาะไปเก็บจากพวกศพแบบไก่ๆที่เรายิงดีกว่า
โอเค
Desert Eagle ของเราเนี่ยก็สามารถเฟี้ยวได้นะครับ อยู่ไหนวะข้างหน้านี่ไงนี่ไงมาว่ากูขออนุญาตซ้ำนะเฮ้ยเพื่อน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 โอ้โห เหลือปืน เอ็ม สี่ ไว้ให้กูอันเดียวโอ้โหกินเท่ด้วยดิประเด็นน่ะ โอ้ยเฮียปืนถูกใจทั้งสองกระบอกนะครับ เอ็ม โฟร์ กับ Desert นะครับทุกคนเดี๋ยวเราตามเพื่อนเราไปก่อนแล้วกันเพราะว่าของเราไม่มีนะครับ โอเควงบีบอีกแล้วไอ้วงเวนเมื่อกี้มึงทำให้กูตาย เอาจริงๆไหมผมไม่น่าตายเลยว่ะแม่งเสียชื่อว่ะแม่งตกเขาแม่งเสียชื่อจัดเลยว่ะ อุ้ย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 มันยิงผมมันยิงผมมันยิงผมว่ะทุกคน มันยิงผมว่ะทุกคน ของเราพอมีพอสมควรละอยู่ไหนวะโอ้โหโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้ววะ กูขอซ้ำแล้วกันนะเพื่อนนะ นี่แน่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  โหเพื่อนเรามันก็หิวของกันนี่หว่า เพื่อนเราเอ้ยมันมีคนวิ่งอยู่บนข้างล่างตึกว่ะไอ้เหี้ยมันมีคนวิ่งอยู่ข้างล่างตึกนะโห อาร์ พี จี แต่ผมไม่อยากเล่นว่ะมันเป็นแบบพวกปืนแบบโกงเขาเกินอ่ะเนาะ แม่ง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 อยู่ใต้ล่างตึกเรา
A few moments later.
โหมันเดินมั่วเลยว่ะมึงดูมันเดินวุ่นเลยมันเดินวุ่นเลยอ่ะมันเดินวุ่นเลยอ่ะ เดี๋ยวกูชาร์จแม่งเลยดีกว่าไหมเนี่ยปิดก่อนแล้วกันไม่เอาดีกว่าขออนุญาตเล่น play safe นะครับเพราะเราตายไปแล้วหนึ่งชีวิตเอาจริงต่อให้เราเกิดมาได้เนี่ย ก็น่าจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าวงมันบีบเหลือน้อยแล้วเพื่อนช่วยหน่อย อุ้ยอ้าว ไปไหนวะไปไหนวะเฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยตกใจนี่ไง ตายซะไอ้กระจอก ขออนุญาตเก็บของนะเพื่อนไม่ต้องหิวขนาดนั้นหรอกมึงฟาร์มจนแบบโอ้โหมึงจะเก็บของไว้ไปทำอะไรสร้างบ้านเหรอหรือสร้างฐานยิงกันเลยมึงยิงกันไปเลยขออนุญาตเก็บของก่อน เพื่อนกูไม่ช่วยมึงหรอก มันวิ่งมาหาผมให้ผมช่วย โอเคช่วยมันก็ได้ไอ้เหี้ย สงสารเฉยๆนะเฮ้ยมันมีคนเอ้ยไอ้อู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 ้เหยื่อเราเต็มเลยเหยื่อเราเต็มเลย เหยื่อเราเต็มเลยนะครับ โอเคเพื่อนไปตายให้กูก่อนโอเคซ้ายมือ ขออนุญาตใช้ skill อุ้ม อ้าวตายแล้วนี่ขนาดผมไทยอุ้ย มึงยิงกันไปเลยกูเก็บของ โอเคมีอีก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  มีอีกกูขอยิงมึงมั่งแล้วกัน มันหมดแล้วหรือยังวะฮะหมดแล้วหรือยังเฮ้ยมีคนยิงอุ้ยอุ้ยมีใครโดดร่มลงมามานี่สิมานี่สิ โอ้โหกูยิงมั่วเลยแล้วกันมาบอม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  เอ้าโดนได้ไงวะ มานี่ดิ
Nice.
โอ้ยมันมีเอ้ยมีคนอยู่ข้างบนโอ้ยเพื่อนมึงก็มาตายอะไรกับกูตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวกูยิงให้มึงก่อนดิมานี่ดิมานี่ดิโอ้ยกูน็อกเลย เพื่อนเอ้ยเห็นกูไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูน็อกเออชุบดิวะ ไอ้บ้า โอ้ยเพื่อนเพื่อนมึงโดนนะ มึงโดนนะเพื่อนไป ไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยขออนุญาตปั๊มยาก่อนแล้วกันนะครับ มีข้างบนหนึ่งตัวหูแม่งนัวว่ะเหมือนจะมีข้างบนไอ้ข้างบนเนี่ยตัวปัญหานะครับเพราะว่ามันยิงเราได้ทุกมุมจริงๆเว้ย มาเดี๋ยวกูชาร์จเอง อยู่ไหนมาออกมาอ่าเพื่อนกูไปเก็บแล้วเหรอโอ้โหเก่งตั้งนานกู กูขออนุญาตโดของแล้วกันตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ โอ้น่าจะจบแล้วฆ่าไปเจ็ดนะครับ จบแล้วยัง ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอเคจบ เอาจริงๆป่ะ ถ้าเพื่อนเราเนี่ย ไม่มีผมเนี่ย ไม่ชนะและอีกอย่างนะครับเราสามารถดูไฮไลท์เราได้นะครับเห็นไหมครับทุกคนก็กดตรงช่วงเวลาที่สำคัญเห็นไหมมันจะเป็นไฮไลท์แบบโหดๆให้เราเอาไปโพสต์โชว์ act สาวได้เลยนะครับเนี่ยดูดิเฉพาะตอนยิงอ่ะเอาไว้เอาไว้โชว์ act สาวโอ้โหดูดิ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 โอ้โหเท่จัดระบบแม่งดีมากเลยเนี่ยผมบอกเลยแบบคนที่ไม่ได้อัดคลิปก็สามารถกดไฮไลท์แล้วมาอัดใหม่ได้เว้ย นี่แม่งดีมาก เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเกม BloodStrike นะครับทุกคนผมบอกเลยนะว่าโทรศัพท์ที่มันสเปคต่ำๆเนี่ยก็เล่นได้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไป DownLoad กันด้วยนะครับสามารถ DownLoad ได้ทั้ง Google Play แล้วก็ Play Store นะครับและ Windows พี ซี นะครับทุกคนสามารถกดจากใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมมามันด้วยกันนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ